เอากันแล้วครับ พบกับช่อง BomzkinG Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มดองเพชร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพชรครับ ดูสิ แชงจะออกสักตัวไหมครับคนดู เอาครับ ประเดิมนะครับ ประเดิมด้วยฟรีหนึ่งครั้งครับ โอ้โห ไปเลยครับ ฟรีหนึ่งครั้ง โอ้โห ไม่มาคนดูข้ามเลยแล้วกันนะ โอ้โห เกลือแป๊ดครับ เกลือแป๊ด โอ้โห เกลือครับ เกลือ เกลือครับ โอ้ จบแล้ว สุ่มใหม่ครับ แบบ นี่ครับ สูตรนะครับ สูตร นี่ครับ สูตรครับ สุ่มนะครับ มาครับ แชงมาครับ มาครับ โอ้โห skip ครับ skip โอ้โห บุกโย มานะครับ โอ้ ประเดิมอีกห้าสิบเพชรนะครับ รอบสองครับ โอ้ ไม่มาเลยแชงคูด นะครับ สูตรครับ สูตรครับ สูตรผมนะครับ เอาครับ สุ่มนะครับ มาแล้วครับ มาไหมครับ มาแล้วครับ แชงคูดมาแล้ว โอ้โห ข้ามครับคุณดู เอ้า ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้ คิดโอนิวคุมะ ตัวนี้ดีนะครับ ตัวนี้ดีครับคนดู ดูทัชคิด โอ้ อาลองปุกกี้มาครับ อาลองปุกกี้ที่กากมาครับ จบแล้วครับคนดู ไปครับ สุ่มใหม่นะครับ สูตรนะครับ สูตรนะครับ เอาครับ เริ่มครับ เริ่มแล้ว มาครับ ไม่มาครับ skip โอ้โห เกลือครับ สุ่มนี่ต่อเลยครับ ห้าสิบเพชร มาไหมครับ มาไหม เกลือครับ ข้าม สุ่มต่อครับคนดู สุ่มต่อครับ มาไหมครับ ไม่มาครับ เกลือครับ โอ้ได้อุซบปุนมาครับ สุอุซบขี้มาครับ อุซบขี้มานะครับ สุ่มไปอีกครับ มาแล้วครับ แซงคูส มาแล้วครับ แซงคูสมาแล้ว โอ้โห เฮ้ย สายวิ่งครับ สายวิ่ง โอ้ ไม่ใช่ สายวิ่งอะไร สายหมัด เปรูครับ เปรูมา ครับ ต่อไปครับ ข้ามครับ ไม่ได้เลยครับ แซงคูส ไม่ได้ครับ ต่อครับคุณดู มีฮอกโกโก้ครับ มีฮอกโกโก้ เอาละครับ ข้ามครับข้าม สุ่มเลยครับ ไม่มาครับไม่มาข้ามเลย เอาครับมากันต่อครับมากันต่อเมื่อกี้ล้างเกลือครับ สุ่มแบบไม่สติปนะไม่สติปไปครับ เกลือครับเกลือ อีกรอบนะครับคนดู ฝากกันสุ่มไปครับเผื่อดวงมา โอ้มามาอีกแล้วเฮ้ย เบนครับเบนเบน ลุงเบนมาครับคนดู โอ้โหลุงเบนมา
俺がやる。十分だ。
อีกรอบนะครับคนดู รู้สึกว่ามาง่ายครับ อีกรอบแล้วกันครับคนดูโอ้โห เฮ้ย ดูธงแดงครับธงแดง เฮ้ยใสโอ้ ตัวอะไรครับโอ้อาปูกิกี้ครับ อีกรอบแล้วกันครับอีกรอบแล้วกันครับ เอาละครับ ข้ามครับข้ามโอ้ได้มีฮอกชายตาเหี่ยวมาครับ เอาสติปดีกว่า นี่ครับดูอัตราการออก ศูนย์จุดสองร้อย ครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์ ครับ แล้วดูอันนี้ครับ ไหนครับหายแล้ว นี่ครับ ครับหนึ่งรอบครับ เอาอันนี้ดีกว่าครับมันจะ ข้ามครับข้ามไปเลยข้ามไปเลย แต้มการันตีมันสูงกว่าครับคุณดู เฮ้ย โอ้โหครับข้ามข้ามข้าม โอ้ได้คุณโคลาซอนนะคุณโคลาซอน โอ้คุณโคลาซอนนะครับโอ้ ต่อนะครับ <coughs> ข้ามครับข้ามเกลือ สุ่มต่อครับสุ่มต่อ โอ้ครับจังหวะนี้ มาครับกล่องสมบัติทองครับ โอ้โห คงทองครับ ไปครับ เฮ้ยภูทองครับแสงมาครับแสงมา แสงมาครับโอ้โห โอ้โห โอ้แสงมาครับแสงมาครับ เฮ้ยตัวอะไรครับตัวอะไรครับ โอ้เปรูอีกแล้ว ก็ดีนะดีพอปั้นได้อยู่ เฮ้ย ตัวอะไรครับ X D ครับโอ
わざわざなぜ俺。
้ X D มาครับ X D มาเด็กคือมา เอาครับต่อครับ ฝากกดติดตามนะครับคุณดู เฮ้ยมาอีกแล้วครับคุณดู มารัวๆเลยครับ ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับ
俺さ。
นี่เสียงคูดมาไม่มาจริงอย่างนั้นหรอกเหรอ โอ้สายวิ่งครับ อืม โอ้ยาซบกีกี้โอ้ กลุ่มโจรสลัดผมแดงยาซบทิ้งลูกเมียไปเป็นโจรสลัด <laughs> หยอกครับหยอก ครับสุ่มต่อครับ โอ้โหเรือครับข้ามครับ ไม่ได้อะไรจริงเหรอเนี่ยครับ ข้ามครับ สุ่มต่อครับคุณดู โอ้โหทองครับทองทองทอง ทองแดงครับโอ้โหก็ลุ้นครับลุ้นเผื่อได้ โอ้โหคูทอง แชงมาแล้วคุณดู แชงมาครับดูเลยครับรอบนี้แชงมาครับ นี่ไงครับแชงมาแล้ว เออโอ้ โอ้ดีอยู่ครับหลังนี้โอ้จบแล้วนึกว่าแชง
これでいこう。
ก็ไม่เป็นไรนะครับ สุ่มต่อเลยครับ เกลือครับข้าม อุ้ยได้นามิมานามิสายวิ่ง ไปเลยครับคุณดู เกลือครับข้ามไปครับบูโยโฮมาเต็มเลยครับ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ออกจริงเหรอเนี่ย สุ่มต่อแล้วครับ ข้ามครับข้ามโอ้โห ในนิโคโรบินมา สุ่มต่อครับคุณดู ข้ามครับเกลือครับ ครับเกลือมากนะครับเกลือ ต่อครับ ดูที่ครับ ข้ามครับ ข้ามดีกว่าอุ้ยได้พี่รอมาพี่รอ ดีนะพี่รอ สุ่มต่อครับ โอ้ ดีได้เมาโก้มา สุ่มต่อครับ เฮ้ยทองครับทอง เฮ้ย ฟูฟ้าครับฟูน้ำเงินนะ ได้ไหมเนาะ
なんか
โอ้สายโล่ครับ โอ้ชูก้า ชูก้ามานะครับ
あなたたちの仲間なんて知らないよ。
โอ้โหโอ้โห ชูก้าออกตัวเดียวนะครับ เฮ้ย ดำครับข้ามไหมครับ ข้ามครับ ไม่ออกกินหรอครับแชงคูด เฮ้ยการันตีมาแล้วครับการันตีมาแล้วครับ สุ่มแล้วครับ เฮ้ย โอ้โหแชงคูดไม่มาแน่นอน โอ้โหจบแล้วครับ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ ไม่เป็นไรครับสุ่มใหม่ ผมนี่มันเกลือจริงๆเลย ข้ามครับ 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 ให้อุซุปมาครับ สุ่มต่อครับ ข้ามครับ โอ้ไม่มาว่ะคุณดู เจ็ดร้อยเพชรนะครับ ข้ามครับ แฟรงกี้อูซูเปอร์มา ข้ามครับ โอ้ครับจังหวะนี้มาข้ามครับ จิมเบร้อยศูนย์นะผมไม่ใช่ จิมเบชาชติท้องทะเล เกลือนะครับ เกลือครับผมบอกเลยเกลือ ข้ามครับ โคตรเกลือเลยคนดู ข้าม ข้ามครับ เฮ้ยได้เพตันมาเพตัน อยากได้เลยตอนนี้ ข้ามครับ อืม เกลือมาก เลย สุ่มต่อครับสุ่มต่อ เฮ้ยทองทองครับทองโอ้ ลุ้นครับลุ้น โอ้ของม่วงครับ โดดครับโดด สายวิ่งครับ ซันจิครับโอ้ มาทำไมตอนนี้เนี่ยซันจิ ข้ามครับ ท้อมากเลยครับเกลือ เกลือมากเลย สุ่มต่อครับ เฮ้ย ทองครับทองครับโอ้ การันตีใช่ไหม ข้ามมาครับ โอ้ได้ลุงบินมาครับลุงบิน ผมขอไปแลกก่อนนะครับ ขอรับของก่อนนะ ได้มาอย่างเยอะเลยคุณดู มาสี่สิบสองอัน ต่อเลย นี่หนึ่งทีครับ ไปครับไปครับ สุ่มต่อได้เกลือครับ สุ่มต่อแล้วครับคุณดู ทอง ทองแดงข้ามไปเลย ลุงบินมาก่อนครับ โอ้คาตาคุริ เฮ้ยโอ้ จบแล้วครับได้เกลือ แช้งไม่มาเลยนะครับ ข้ามครับ คาเมนดิขี้ขี้ไก่มานะครับ สุ่มต่อครับคุณดู หมดละหมดตัวแล้ว ข้ามครับ รอบสุดท้ายครับ โอ้รอบสุดท้ายเกลือ โอ้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนดู กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ นี่ครับ ดูครับของที่ได้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ แชงก็ไม่มา ดูสิ ปีรู เจ็ดร้อยนะ เบนเจ็ดสิบนะ ไม่ใช่ ปีรูก็เจ็ดสิบอุซบเจ็ดสิบครับโอ้ จบละ ขอบคุณครับที่ชม